วันนี้ผมจะพาคุณไปเที่ยวกลางคืน ที่ ไหนที่ไหนที่ไหนที่ไหนนะเนี่ย ขอติดตามรับชมกันนะ อีกสักครู่ที่ช่อง Ya พาเที่ยว Go ไปรับชมกันได้เลย ก่อนเข้า รับชมโปรดติดตาม ช่องผมด้วยและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปทุกการแจ้งเตือนด้วยนะครับ เรา จะทำให้พวกคุณได้รับชมทั้งที่มีสาระและก็ไม่มีสาระ ในเชิงท่องเที่ยว ก่อนเข้ารายการไป intro กันเลย อันนี้เราอยู่ที่งานตรุษจีนของวัดตะโกนะครับ ตรุษจีนนะ จะอยู่ช่วง เดือนกุมภาพันธ์ ประมาณนี้เนี่ย อยู่กับน้องต่อแอนครอบครัว อันนี้ต่อยาพาเที่ยว อันนี้จะอยู่บริเวณอนุสรณ์100 ปีของหลวงพ่อรวยนะ จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของวัดตะโก ไปตามต่อไปเลย ต่อพาชม นี่เป็นจุด ที่ ไหว้หลวงพ่อ มา ตรงอนุสรณ์100 ปีนะครับ ก่อนที่จะชมงาน แวะสักการะ หลวงพ่อด้วยสักหน่อย ด้านบนก็หลวงพ่อรวยองค์ใหญ่มากเลยนะครับ ไปดูบรรยากาศ ด้านในกัน บรรยากาศด้านในนะครับหลวงพ่อขี้ไก่ ไปเอาไปด้านนอกกันเลยบรรยากาศตรุษจีนด้านนอก ใน เขตอนุสรณ์100 ปีหลวงพ่อรวย ไปตัวเล็ก นี่เอามาโรย ยังขอตั้งบาท ได้เห็นตอนกลางคืนนี่ ความสวยงามก็อีกแบบหนึ่งนะครับ พระอาจารย์แก้วเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันของวัดตะโก บายบาย จะเดินไปไหนกันตามไปเลย มีจุดเช็คอินให้ถ่ายรูปนะ แจ๋วแจ๋ว มา วิ่งระวังนะหนูน้อย เดี๋ยวล้มไป ตรงนี้จะเป็น บริเวณวงเวียน ไก่ทอง เขาว่าไก่หากินเก่งนะ คนเขานิยมบูชาไก่กัน สร้างรูปปั้นสักการะ เกี่ยวกับ ไก่ไม่ว่าจะเป็นไก่เงินหรือไก่ทอง ความเชื่อกันนะครับ อันนี้จะบรรยากาศเหมือนอยู่บ้านเกิดหน่อยนึงนะ ที่ญี่ปุ่น เราจะข้ามไปทางฝั่งของวัดตะโกกันนะผ่านซุ้มโคมแดงมาก่อนข้ามก็ ดูซ้ายดูขวา ดูซ้ายดูขวาด้วยครับ ระวังรถนะ จ้ะ นี่ ทางเข้าเด่นชัด มาบริเวณด้านในกันนะครับ ด้านในวัดตะโกกลางวันคืนนะ จุดนี้ สังเกตบริเวณขวามือ หาต่อไปดูขวามือหน่อยตามมาเลย ดูซิขวามือมีอะไรตรงนี้ จุดบริการเช่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยนะครับ ของทางวัดโดยตรงเลยนะ จะบอกให้ไปต่อเลย ไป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  นี่ ตรงมี บริการ สอยดาว คนค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ แต่วันนี้คนเที่ยวกลางคืนเยอะ เฉพาะวัด ก็มีเที่ยวกลางคืนได้นะ นี่ บริเวณนั้น ที่ศาลากลางน้ำ อยู่กลางน้ำตายตั้งกลางน้ำแล้วจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะ นี่อันนี้เป็นจุด ตรงหน้าพระมหาธาตุนะครับ รูปปั้นหลวงพ่อรวยด้านใน เราเดินมา ตรงด้าน ข้าง พระมหาธาตุนะ ไปเดินต่อไปเลย ก็พาลุยแบบนี้ทั้งวันก็ไหว ทั้งคืนเลย กลับเข้ามาที่จุดเดิมอนุสรณ์100 ปีหลวงพ่อรวย เที่ยวทั่วงาน สังเกตว่ารูปปั้นหลวงพ่อรวย จะตั้งตรงกับตรงหน้าทางเข้าวัดตะโกเลย เหมือนจุดฮวงจุ้ยอะไรสักอย่างเลยนะฮะ น่า เป็นนี่กระต่ายทอง นะ ไปดูทางเขต ไป ต่อพาชม พาทัวร์ จริงไหม ไปดำหน้าไปเลย สะพานไปเลย ดูฝั่งนู้นมีอะไรนะ นาน ขวามือจะเป็นน้ำตกนะฮะ เดินตามต่อพาชมไปเลย ก่อนกลับ สุดเดิมต้องไว้ตลาด เริ่มจะหิวแล้วนะ นี่ ไป ได้เวลา กลับบ้าน พักผ่อน แถมได้บุญอีกต่างหาก ก่อนกลับนะไว้ตลาดก่อนบายบายเจอกันคลิปหน้าครับโอเค